สบายดีทุกคนตอนนี้เนียนกำลังจะเดินทางกับแขวงสวัน์นขีดแล้วเนาะนี่เขาจะขามท่าบักจ้าให้พ่อมาส่งเนาะตอนนี้เขากำลังท่าบักเขาอยู่มีทางหลังป่าบักอยู่พักนั้นเขายังท่ารถอยู่พักนั้น ของป่าสิบขาดวนี่รถแจคัคไฟห้าจะขามน้ำเมนน้ำซีไปพกักกันเนะพกนักมันจะเป็นฟั่งสวรรคนะ์อันนี้บ่เมนน้ำของเลยทุกคนน้ำซีอันนี้เฮือเขาเจ้าโอ้เฮือหลายขนาดจดเือเขาเจ้าหาปลาเนาะ ไช่เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำซี่พักนะเขาท่าเอารถยุน่นัพักนะเดี๋ยวเขากัขับบัก,กลับมาพังนี้นะครับจิคามไปทางนั้น,นบรรยากาศเย็นสังกว้างเลยทุกคนน้ำซีก่อนตัวน่าจะเป็นเหื้อน้อย นี่เขาจะขี่หาป่านะมาแลวมาแลว พลังสิคามไปพังงานได้ท <le ater> <Display> <Okay. S 1> ุกคนเด้อุกนปัมากเครื่องขาบกนาักขนาดเลยได้ทุกอย่างเดเมื่อฮอาเทียนได้๋ิเปิดเห้เปิดได้เบิรงน้อทุกคนพัได้อย่างนี้ จักหน่ยหอยฮอตกับสีขามไปฟังนันเนาะเดี๋ยวกับเจ้ากระทาเอารูปอีกเนคะกำลังสีฮอตฟังนันแล้วทุกคนน,น้ำไหลแหงเนาะ ือขายคันนึงแล้วก็รถจักรย เมื่อต่อกะไก่เติม้าแล้วมาห้อตังนี้เรียบร้อยโอเคนะทุกคนเจอกันอยู่เงือนเด้อ ตอนนี้แน้นจะเดินทางมาฮอดเฮียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่พี่ฮอดน้องแมวจังเลยอของฝ้าฮากาสิมีมีพักบงนะทุกคนมีพักบงแต่พักบงมีปาลาอะไรกัมีกับปูเนาะซึ่งแน้นจะได้เอาไว้อยู่หน้าห้นะแม่จะมีได้นมไม้มาแกงนะ่ามีนมไม้แต่จะได้มาคำหาวานนะี่ถุงวัคกีใหญ่คำหวานเนาะ หวานแหงยิ้มแน่ายุกยักเน่าหยุดยักอยู่ิพาพไปหาน้องตู้นะเบิ่งวานวน้องตู้กําลังเห็นอย่างอยู่ นี่น้องตู้ว้าว,ว,าวแก้มะขามทาเฮาเฮามาเฮาได้ขายเลย <laughs> <laughs> สวัสดีนักเติตู้เนี่ยคิดถ่อมน้องตู้บพร่ได้เห็นน้องตู้หลายหลายคลิปแล้วเนาะมะขามแก้มะขาม <laughs> ตรงใส่เมือ่อยแห้งนั่งแก้มะขามผู้ดเดียว <laughs> แหว่งเงินฉันขนมอันแกอันพ่อไดอันเงินไปซื้อขนมกินยุงเฮียนตัวนี้สิแกนายดอแกแต่กลับตัวมามาแกมขามซอยเนี่ยไปมามามาพี่ามสมได้เี่ยเบืร์ใส่แก้มาขามซอยไหมคุณมากินมาขามบ่ เออพญาามยเนพญามากี่มาขาวหดเนาะโอ้เจ้ามาแต่ไซน์เนาะไชมแก้มาข่าปะชมชื่อยังเกาะีเอคินวะคินวะซิคินวะซิคินอิลิวินนางเบิร์นมนสแก้มาข่าวกันเ้ตุมแห้งประตูซีมดู พซิมเบิ่งเนยรสชาติอันนี้มาขามส้มแล้วทุกคนน่าส้มอยู่นะอ่ะ่าขึ้น่าขึ้นเก็บทองเด้ออันนี้ซิเบิ่งขนามหวานๆกพิน่นอยากมาขามมานะเพิ่นะคนหวานเอาปิ้นมานะแม่ไปใส่นะป้าลีกินยาหมูกินน้ำนซิมกินไหมเอาเข้าปากดู<แ>เอาเิ<ด>้นมาขามหวานนั่นแหละมาขามมาได้เิ้น เจกอะได้เลยสมือสบายดีดูสบายดีท่าผู้ส้มไหมสบายดีท่าผู้ส้มด,สดนะูสบายดีไหมสบายดีไว้บว่ให้กินขนมได้บ่าให้กินมะขามหวานได้มีแต่เบอร์มะขามหวานเนะี่ยมีแต่เบอร์เบอร์สายส่งกับโบนุ่มเป็นนีมาเลยเป็นรักแม่มาลนะินเนี่ยปพอเห็นน้องตู่แก้มะขามเป็นหวานยักษ์ กินมะขามหวานวันที่เท่สม้มปุ๊มะขามหวานให้มันเล็มมาอันนี้มะขามหวานนี่ไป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 นี่ยาลินตั้งนะนี่กินเบ่ซื่อกินเบ่ชิมดูกินกินเ <c oughs> บิง้งแก้กินทำไม <c oughs> อืม้อเสืองอีกได้ กี่ที่เด้อจ oh ้าหนิเด้อกินเด้อกินเด้อเบอร์เบอร์เบอร์ใส่ไม่ต่อยากเบอร์หักมาใซ่แม่น่ะเพิ่นเพิ่นทิมทิมตัวนี้ทิมเออทิมนี่กินตัวนี้กินตัวนี้กินหวานนี่ฮะแซ่บนี่ฮะอืยหวานหวานบ่อ้าทิมซัมตู้เสียดายจัง เอ้ามันหวานพ <laughs> อดีบ่ได้เด้อยแต่ว่ากินว่ากินบ่ซื้อเพินเ่นเ <s> ก้แต่แม่มะขามนะเกะมะขามซอเอ้ตู้นะแม่บ่ได้เงินซื้อขนมเนี่ยฮะเบื่อละออได้กินมะขามหวานละเม<ะ>ื่นะอละเขบใจเด้อแหมใจเด้อไปว <laughs> ่า,าง <laughs> น้องเตยเพิ่อนแกะอันแกะในมันออกอยู่ทางนี้เพื่นอนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้องเตยดีกว่าไปแหละไปไปมาเฮ่อเฮือนแล้วกันย่างเลาะได้บ้านไหมน้องเตยเพิ่นแกะข่ามอยู่ทางในเฮือนไปเบิ่งเพิ่นดีกว่าเฮลโลเฮลโลเฮลโลมือแท้ฮลโลสบายดีสบายดีโอ oh. มีแต่คนแก้มาขามเ่อมาเข้ากัได้ขายรถตีอันนี้นะ่าป่านยู่าสิบพันก็เต็มกระซามใหญ่ไม่ดาบ่นนางอยู่ใส่เมย์งอ้าวนนางไม่ดีแก้ไปได้เดเได้คุณเพื่อนอมีบดอีกแก่มาขามขายได้ส่วนนี้โรดกีบเนาะดูสิ40บาท้กัได้เรื่องนีเสรแล้จะเรื่องเสอะไรแก้ขามขายนี่ประมาน ปวามสามางถส่งเสนะแต่ิ๊กแก้มันปันยูฮาซีพังกิโอเด็ดาเดฮาซีพังกิบค่ะบอด้แก้ได้เนี่ยฮะไปชิมขนมเด้หามากไปชิมขนมขนาดบอด้แกงเดฮาซีพังกโอ้ยจังหวะจะชิบไปแก้สวยดอกโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้กันซีปิดซามีเราก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สองน้องแมนสาวลานี่เด้อติดอกันคืนหนาจ้า Bye bye. Bye